สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชาลินีลอยสวัสดิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อหยกค่ะ วันนี้เราจะมาทำไอติมกีวีแล้วก็ตกแต่งหน้าด้วยส้มกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก็จะมีถ้วยแล้วก็มีส้มค่ะ มีที่ตักไอติมแล้วก็มีที่แปรงฟอง
ก็กลับไม่ได้
มี
ให้หมด
เพลโดหรือว่าแป้งโดนะคะสองสี หนูใช้สีเขียว โอเค เอา
โอ้ยเหนื่อย
ฮะ
4 ปีเลย
แล้วก็
มันบอกว่าพนักงานเกิน14 วันแล้ว มันบอกให้แค่14 วันปีหนึ่งถ้าเกิน14 วันมันตัดออก
เที่ยวอ่ะอย่างนี้มันคสชเขาประกาศให้หยุดนะ
อ๋อคสชทำอะไรบริษัทไม่ได้หรอกมันไม่อเมริกัน มันอเมริกัน มันอเมริกัน เห็นไหมมันบอกว่าราคาประเทศเราไม่ใช้อำนาจใช้อะไรอ่ะ มันไม่สั่งจริงแล้วอ่ะ เวลาที่ดีแล้วมันสั่งจริงแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ แล้วสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ